สวัสดีครับผม Ratthaichanel ครับตอนนี้อยู่สถานีรถไฟหนองคายนะครับ มีขบวน รถสินค้านะครับน่าจะเป็นขบวนรถทดสอบนะ ก็เดี๋ยวจะ ข้ามไปที่ สถานีรถไฟท่านาแล้งหนองคายครับ น่าจะเป็น โครงการความร่วมมือในการ ส่งสินค้าโลจิสติกนะครับ Pan Asia Silk Road ก็เส้นทางสายไหมนะครับ ก็ จีนไทยลาวกัมพูชามาเลเซียสิงคโปร์นะครับ ใครบอกว่ารถไฟ ราง1 เมตรเชื่อม ภูมิภาคไม่ได้จริงๆเชื่อมภูมิภาคได้นะครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี้ก็มีขบวนรถ จากไทยวิ่งเข้าไปในกัมพูชานะครับผ่านด่านคลองลึกไปทาง สระแก้วนะครับอรัญญประเทศนะครับก็มี ส่งรางรถไฟนะครับไปที่กัมพูชาด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เปิดเป็นขบวนรถโดยสาร ระหว่างประเทศนะครับตอนนี้ที่มีเปิดก็จะเป็น ไทยมาเลเซียไทยลาวนะครับที่เปิดแล้วนะครับ อนาคตก็จะมี การเชื่อมไปยัง ด่านพระเจดีย์3องค์นะครับหรือแม่สอดจังหวัดตากนะโทษทีครับน่าจะเป็น ด่านแม่สอดนะครับจังหวัดตากนะรู้สึกว่าจะมีทางEast West Economic Corridor อยู่นะครับคือเชื่อมระเบียงเศรษฐกิจนะครับก็จะเชื่อมไปพม่าด้วยนะครับในทาง1 เมตร แม่สอดมาออก ปากน้ำโพนครสวรรค์นะครับ แล้วก็จะตัดทางเชื่อมมาทางชัยภูมิจตุรัส นะครับเสร็จแล้วก็ จะผ่าน กลับมาที่บ้านไผ่นะครับไปเส้น หนองคายนะครับหรืออาจจะ วิ่งเข้าเส้นใหม่ที่สร้างนะครับบ้านไผ่นครพนมนะครับไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3ไปทางที่ลาวถ้าผมเรียกอาจจะเป็นลาวเหนือหน่อยหรือประมาณลาวกลางนะครับประมาณนี้นะครับช่วง ทางลาวและกัมพูชาก็จะเป็นทางอุบลราชธานีช่องเม็กสระแก้วอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับ ก็จะเชื่อม เดี๋ยวขบวนนี้
จะเดินทางไปสถานีรถไฟ ท่านาแล้งนะครับ อนาคต ก็จะมีการสร้างทางรถไฟ 1.435 เมตรเชื่อมสถานีเวียงจันทน์ใต้ครับเข้าสู่ ท่านาแล้งนะครับ ท่าบกครับก็จะเป็น จุด container yard นะครับที่จะมี การขนถ่าย ระหว่างราง 1.435 เมตรและรางขนาด 1 เมตรนะครับใช้เป็นจุดเดียวกันเลยนะครับ ก็ทางไทยก็จะสร้างในส่วนของ แบบนี้เหมือนกันนะครับที่สถานีนาทานะแต่ว่าของเราก็ยังไม่ได้สร้างนะครับถ้าเราสร้างระบบทาง 1 เมตรและ 1.435 เมตรก็จะทำให้เราสามารถให้รถ ทางจีนนะครับวิ่งเข้ามาเปลี่ยนถ่ายที่ ท่าสินค้าของเราได้นะครับก็อยากให้รีบสร้างนะครับเหมือนกันนะครับผม
ครับ ตอนนี้คือเราก็ใช้ ทางลาวนะครับเป็นจุด ลงคอนเทนเนอร์แล้วก็เปลี่ยน ตู้รถไฟมา เป็นขนาด1 เมตรนะที่เราทำเป็นขบวนรถร่วม ขบวนพิเศษระหว่างประเทศนะครับมันก็จะมี 41 481 482 483 แล้วก็ 484 นะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมว่าจะไปที่ลาวนะว่าจะ นั่งขบวน483 นะปรากฏว่า ไม่ทันครับ <laughs> ตกรถไฟนะครับก็จริงๆมาทันนะครับแต่ว่าโดยขั้นตอนแล้วก็ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณสัก30นาทีเนาะซึ่งผมมาก่อนเวลาไม่กี่นาทีก็ประมาณสัก10นาทีเนาะก็ ไม่ได้ซื้อตั๋วนะครับเขาแนะนำให้มาวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าต้องซื้อตั๋วแล้วก็ไปสแตมป์ตาเข้าออกนะครับเขาแจ้งอย่างนี้นะผมก็เลยไม่ได้ซื้อตั๋ว นะครับเสียดายนะครับว่าจะไป ถ่ายขบวนนี้ด้วยตอนที่ข้ามไปที่ท่านาแล้งนะครับ ก็เดี๋ยววันหลัง จะ หาโอกาสไปรีวิวให้ดูแล้วกันครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ทางขึ้นชมสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ หลังจากปิดมานานนะครับวันนี้รู้สึกว่าจะเปิดให้เยี่ยมชมเป็นวันแรกนะครับ ตรงนี้ เราผมพาขึ้นไปเยี่ยมชมนะครับ โอเคครับพอเข้ามาข้างในแล้วก็มาลงชื่อตรงนี้นะว่าเรามาจากจังหวัดไหนนะครับ แล้วก็มากันกี่คนนะครับไม่มีค่าเยี่ยมชมนะครับผมแต่ว่า เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่า มันจะมีสะพานรั้วกั้นนะว่าห้ามไปเกินตรงจุดนั้นจริงๆมันจะมี อีกจุดหนึ่งนะที่เดินข้ามไปมันจะมีเหมือนจารึกของ โครงการการก่อสร้างสะพานเหมือนรายละเอียดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็อยากไปดูมากแต่ว่าก็ไม่เคยข้ามไปนะครับ ประมาณนี้เราก็เคารพกฎนะเขาไม่ให้ข้ามก็ไม่ข้ามนะครับ โชคดีมากครับ วันนี้เปิดเป็นวันแรกนะครับ 7 ตุลาคม 2565 นะ เปิดให้เยี่ยมชมสะพานแล้วนะครับ ทางขึ้นก็จะประมาณนี้ครับ ก็เดินวนขึ้นไปนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมเดินไปตามทาง ใครที่อยากมาเก็บบรรยากาศตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น ขบวนรถต่างๆในแม่น้ำโขงก็อยากให้มานะครับ โอเค แต่แนะนำมาช่วงเย็นนะครับ มันจะได้ไม่ร้อน ครับผมตอนนี้ก็ ใกล้ถึงจุดแล้วนะครับ รู้สึกตอนนี้เดินขึ้นมา รู้สึกแปลกๆนะ ไม่เห็นมี รถยนต์ วิ่งผ่านเลย นะครับ ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าปิดสะพาน ให้ขบวนรถไฟผ่านหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ก็น่าจะมี ขบวนรถไฟวิ่งผ่านรถยนต์วิ่งผ่านอยู่นะ จุดบริเวณด้านหน้าเป็นจุด ตัด ถนนกับรถไฟนะครับ เลี้ยวซ้ายจะไปทางหนองคายนะ เดี๋ยวรถสิบล้อไป เวลาที่รถไฟจะวิ่งนะครับ เขาก็จะกั้นถนนตรงนี้นะครับ เพื่อให้รถไฟวิ่งผ่านนะครับ รู้สึกว่า มันจะมี รถไฟ จะวิ่งผ่านนะครับ เป็นขบวน รถทดสอบสินค้านะครับ เดี๋ยวผมอนุญาต วิ่งไปดักตรงกลางสะพานครับ เดินมาเกือบถึงบริเวณกลางสะพานนะครับ จะเห็นด้านล่างนะครับ มีเหมือน เป็นหาดดินนะครับ แต่ก่อนตรงนี้ ถูกเรียกว่าเป็นหาดจอมมณีนะครับ สมัยสัก ปีพ.ศ. 2540 2530 ประมาณนี้ครับ ผมเคย มาเล่นน้ำอยู่บริเวณใต้สะพานตรงนี้นะครับ หาดจอมมณี ด้านขวาตรงนี้ครับ จะเป็นวัด ชื่อว่าวัดจอมมณีนะครับ แต่ก่อนก็ หน้าแล้งครับ ช่วงสงกรานต์ก็ มีคนมาเล่นเยอะนะครับ ก็มีการ ปรับปรุงตลิ่งด้านข้างนะครับ บวกกับ อาจจะเกี่ยวข้องกับกระแสน้ำที่มีการเปลี่ยนจากการสร้างเขื่อนนะครับทำให้มัน ไม่มีชายหาดให้เล่นแล้วนะครับ เดินมา เกือบถึงกลางสะพานแล้วครับ นี่บริเวณซ้ายนี้มองไปเห็นเครือข่าย เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ไทยก็ มีการลงทุน ร่วมกับลาวในการสร้างเขื่อนต่างๆอย่างเช่นเขื่อนชัยบุรีนะครับ หรือเขื่อนน้ำงึมนะครับ แล้วก็ ซื้อกระแสไฟครับมาจากทางลาวนะครับ เพื่อมาใช้ในประเทศไทยนะครับ ทางลาวก็มีทั้งเขื่อนน้ำงึมมีเขื่อนที่สร้าง ข้าม ตัดบริเวณน้ำโขงนะครับอย่างเขื่อนชัยยะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีการผลิตกระแสไฟฟ้าครับ ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับไทยก็ซื้อ กระแสไฟฟ้านี้เข้ามาใช้ภายในประเทศด้วยนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะครับ ก็เดี๋ยวจะสุดแล้วครับบริเวณกลางสะพาน โอ้น้ำเต็มเลยครับ ด้านนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะครับ ส่วนป้ายครับมันจะมีจุด บริเวณด้านหน้าครับที่ เราไม่สามารถข้ามไปได้นะครับแต่ป้ายมันล้มอยู่นะ อันนี้ก็เป็นทางรถไฟนะครับอยู่บริเวณกลางถนนนะครับทุกครั้งที่รถไฟวิ่งผ่านก็ จะปิด การใช้งานชั่วคราวนะครับ อนาคตก็จะสร้างทางรถไฟนะครับเป็นสะพาน น่าจะอยู่ฝั่ง ด้านขวามือผมนะครับ ขึ้นมานะครับก็จะมี ขนาด1 เมตร 2 ทางนะครับ แล้วก็ 1.435 เมตร 2 ทางนะครับใช้ได้ทั้งรถไฟ รางคู่1 เมตรแล้วก็รถไฟความเร็วสูงทางคู่เช่นเดียวกันครับ โอ้มีจักรยานด้วยนะครับ ใช้ ข้ามสะพานไทยลาวนะครับ ขี่มาจากลาวนะครับน่าจะ ใช้จักรยาน ข้ามไปด้วยได้ด้วยนะครับ ก็ จุด เยี่ยมชมสะพานครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับวันนี้เพิ่งเปิดเป็นวันแรกเลยครับ7 ตุลาคมเนาะหลังจาก ปิดไปช่วงโควิดนะครับ ใครที่อยากจะขึ้นมาเยี่ยมชมสะพานก็ขึ้นมาเยี่ยมชมได้นะครับ แต่ทำตามกฎระเบียบของเขาด้วยนะครับไม่มีค่าเยี่ยมชม สมัยผมมา เยี่ยมชมในช่วงแรกรางรถไฟน่าจะ เราไทยสร้างมาสุดประมาณบริเวณแถวๆนี้ครับ คือสร้างมาครึ่งสะพานนะ ถ้าใครเคยไปติดตามข่าวจะเห็นว่า มีรางรถไฟอยู่ครึ่งสะพานนะครับ ฝั่งไทยเนาะแต่ฝั่งลาวยังไม่มีตอนนี้ ทางลาวมีการสร้างทางรถไฟไปถึงท่านาแล้งแล้ว แยกไปสถานีคำสวัสดิ์เวียงจันทร์นะครับ ต่อไปรถไฟจาก หนองคายก็จะวิ่งไปถึงสถานีรถไฟเวียงจันทร์นะครับ ก็จะทำให้เราสะดวกขึ้นนะครับ ประมาณนี้ โอเคน่าจะเป็นจุดนี้ นะครับ ห้ามผ่านแล้วนะครับ ก็อยู่บริเวณนี้ บริเวณกลางสะพานจะมี ป้าย น่าจะเป็น จารึกเกี่ยวกับ การสร้างสะพานนะ ประมาณนี้นะครับ มีสองฝั่งมีไทยกับลาวนะครับ แต่จากจุดนี้เรา ไม่ข้ามไปนะครับ <laughs> มีกล้องอยู่ <laughs> เดี๋ยวลงไปโดนปรับนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ แนะนำมาช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆประมาณ 17:30 น.นะ แต่ว่าต้องขึ้นมาก่อนนะครับ จะมีขบวนรถไฟผ่านแล้วก็ช่วงเวลา 8 นาฬิกานะครับ ส่วนช่วงที่มีอีกก็น่าจะเป็น ประมาณสัก 11 นาฬิกาแล้วก็ บ่าย 2 โมงนะครับบ่าย 2 โมง 45บ่าย 3 โมงประมาณนี้ที่จะมีรถไฟวิ่งผ่านนะครับ แต่ว่า แดดจะค่อนข้างร้อนนิดนึง โอเค บรรยากาศของสะพานครับ ข้างบนอากาศเย็นดีนะครับเหมือนร้อนแต่ว่ามีลมตลอดนะครับ เดี๋ยว ยืนรอสักพักนะน่าจะมีขบวนรถ สินค้าวิ่งผ่านครับ โอเคครับได้ยินเสียงรถไฟมานะครับตรงนู้นเขาก็มีการปิดทางนะครับกั้นรถไม่ให้ผ่านนะครับ ก็จะมีขบวนรถสินค้านะครับ ของบริษัท TDT นะที่ผมสอบถามมานะครับก็เป็น รถขบวนทดสอบสินค้า ระหว่างประเทศนะ ไทยลาวนะครับมาจาก มาบตาพุธนะครับจะไปที่ท่านาแล้งนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณกลางสะพานนะแดดค่อนข้างร้อน เดินไป หาร่มให้กล้องก่อนแล้วกันครับ คือถ้ากล้องความร้อนมันขึ้นสูงมันจะถ่ายต่อไม่ได้ เสียงรถไฟใกล้เข้ามาแล้วครับ แต่เดิมสถานีรถไฟหนองคายนะครับจะอยู่ประมาณสัก ท่าเรือด้านฝั่งโน้นนะครับ เป็นตึกสูงๆอยู่ประมาณกับตรงนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ห่างจากตรงนี้ประมาณสัก1 กิโลเมตรนะครับ พอมีการจะ สร้างทางรถไฟเชื่อมต่อไปลาวนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นทางโค้งแล้วก็เลียบไปตามแม่น้ำโขง ก็เลยต้อง ยกเลิกสถานีนั้นนะครับ ไปสร้างสถานีรถไฟ ใหม่นะครับ ที่ตำบลมีชัยนะครับไม่แน่ใจตำบลมีชัยหรือเปล่านะ อยู่บริเวณจุดใหม่ครับที่เราสร้างนะครับ บริเวณนั้นนะครับ เพื่อจะเบี่ยงทางรถไฟ มาขึ้นสะพานบริเวณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมสถานีรถไฟหนองคายเก่าถึงยกเลิกไปนะครับ เสียงรถไฟก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวช่วงรถไฟ มาผมจะ ไม่ได้พูดอะไรนะครับ ปล่อยให้ดูบรรยากาศ แล้วก็ฟังเสียงยาวๆเลยนะครับ
ครับผมก็ผ่านไปแล้วครับขบวนสินค้านะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เบื้องต้นก็น่าจะไปถึงท่านาแล้งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของ ตัว คอนเทนเนอร์จะมีป้ายนะครับ ไวนิลติดอยู่ข้างตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะใช้ความเร็วไม่เกินสัก 30-40 กิโลเมตรนะครับ บนสะพานมีการ รับแรงสะเทือนพอสมควรนะครับถ้าสมมติว่ารถไฟขี่เร็วมันก็จะมี แรงที่กระทำเนาะต่อพื้นทางก็ต้องใช้ความเร็วที่ไม่สูงมากนะครับ ประมาณนี้ อนาคตก็จะมีการสร้างสะพานด้านตรงข้ามนะ ก็หวังว่าการขนส่งสินค้าจะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ทางแยกกับตัว ทางรถยนต์ในการเดินทางนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นขบวน รถสินค้านะครับ น่าจะมาจาก มาบตาพุดไปที่ท่านาแล้งนะครับ ของบริษัททรินิตี้นะครับ เป็นขบวน น่าจะทดลองนะครับ ขบวนสินค้านะครับ ประมาณนี้ จริงๆมีขบวนทดลองมาหลายขบวนแล้วนะครับ ที่วิ่งผ่านนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ สะพานนะก็ เปิดให้สัญจรอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะครับใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมสะพานนะครับที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1นะครับ หนองคายเวียงจันทร์นะครับบริเวณนี้ เปิดให้เยี่ยมชมสะพานแล้วนะครับ บริเวณด้านล่างน่าจะเป็น ศูนย์ราชการนะน่าจะเป็น ทางหลวงหนองคายนะครับ หน่วยงานทางหลวงหนองคายครับ ซ้ายมือจะไปทาง ตัวเมืองหนองคายนะครับช่วงนี้จัดงานบุญบั้งไฟด้วยนะครับใครที่มาเที่ยวก็แวะมาเยี่ยมชมสะพานก็ได้ครับนั่งรถสามล้อมาก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะหรือใครอยากจะไปนั่งรถจากต่อจากหนองคายไปฝั่งลาว20 บาทนะครับ มีไปแล้วก็กลับเนาะช่วงประมาณ 7:50 นะครับแต่ว่าน่าจะมาสัก 7:30 นะครับแล้วก็ ช่วงเวลา บ่าย 3 โมงนะแต่ว่ามาสักประมาณบ่าย 2 โมง ครึ่งหรือประมาณบ่าย 2 โมงน่าจะดีนะครับประมาณนี้นะ เพื่อมาเตรียมตัวทำเอกสารในการข้ามแดนนะครับแล้วก็จะมีขบวนรถกลับนะช่วงเช้าก็น่าจะประมาณ 11 โมงนะครับแล้วก็ช่วงเย็นน่าจะประมาณสัก 5 โมงนะครับ 5 โมงครึ่งประมาณนี้นะครับ นั่งไปกลับได้ครับ ขาละ20 บาท วันนี้ก็เอาภาพ มาฝากนะครับผมสวัสดีครับ